เออ ไม่บอกแล้วกูจะไปยังไง ตายเหรอ มึงหลุดเหรอ
ที่มา
มันยิงมึงจากตรงไหนอ่ะ
เปิด
สกาดิเล็กมึงลงมาเหอะเลยลงมาก่อนมา เอามา
กูเอา
โอ้ยที่มันดักเกิดเว้ยมันว่ายน้ำไปแล้วเว้ย
ปืนน้อยไอ้พวกดู
อันนี้นี่ก็เหมือนกันไหมก่อนเนี่ย
เออบอกแม่
อืม
เออแค่นั้นเองง่ายๆเลย
ปืนที่ว่าM60
ไม่รู้ไม่น่าได้อะ มึงว่ามาหากูเลยมึงว่ามาหากูเลย
ไปนอนหลัดป่ะ
ไปหน่อยเจ้า
นอนหลัด
โอ้โหแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยว่ายสบายใจนะไอ้สัตว์ถอยหลังเลยนะ ไอ้เหี้ยนั่นนะ
อันนี้บอสขึ้นไหนมาแล้วนี่เหรอ
ก็คือแบบ
ยืนมอง
กูอัด stream อยู่นะเว้ย เร็ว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 มึงรีบว่ายมาเหอะอย่าลีลาเดี๋ยวหลังกูเกิด ว่ายดีๆดิกดชิปมาไว
รถพยาบาลมันก็ขึ้นมาได้มั้งเหรอ
ๆนะยังลีลาอยู่ มึงมาถึงกูก่อนเถอะเร็วๆเหอะ กู drop ไว้ให้แล้วกัน
เฮียโมจะดูไอ้พวกไอ้เฮียลืมนะ
เก็บแล้วตามมาเร็วๆเข้ามาบ้านสองชั้นแล้ว
ขอไว้ขอไว้
รู้แล้ว ไอ้เหี้ยก็สูตรนี้อะที่พวกมึงโดนกูเล่นกันวันนั้นสองคนไก่เบสอะ ในป่าแหละที่ร้องกูอะวันนั้นอะ เฮ้ย เหี้ยผีบานเลยยิงให้หน่อยดิแม็กกูเหลือแค่50 นัดอะ
ยังไงเอาก็บินเนี่ย
อย่าเพิ่งเข้าไปนะมีคนนะ หลังมึงผีเคลียร์ผีก่อน ลูกกูเหลือ40 นัดวะเฮ้ย
ผีแม่งโคตรแหลกเลยว่ะ
ก็บอกแล้วว่ามีคนเชื่อยังล่ะ มางี้มางี้โอ้กูค้างมางี้ มางี้มางี้
เก็บแล้ว
อยู่นอกรั้วแล้ว
มันพกสูตรแล้ว
มึงไม่ต้องมามึงมานั่งตรงกูเนี่ยเดี๋ยวกูวิ่งไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนิ้วเคยจ้า นิ้ว
มึงไปชิดกำแพงหน้าเลยกำแพงหน้าเลย
จอเจ็บ
มานี่ดิมึงไปเข้ามาในบ้านวะ
ต้องบวก
รูปในสงครามมันปืนเนี่ย
เอาพับเล่นจอบ่อย
อยู่หน้ากู
มาตินโมตะเก้า
แล้วไงต้องปิดกดต้นไม้ แต่บวกนี่
มึงเงียบแป๊บดิเงียบแป๊บดิ กูได้ยินเสียงมันเดินอยู่เนี่ยมึงหยุดเดินก่อนดิ อยู่หลังบ้านปะวะเดี๋ยวกูเช็คก่อน ไม่มีได้ไงวะมันก็ต้องอยู่ดิมันจะไปไหนได้ อยู่ไหน ที่มึงเอาตรงไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หลังบ้านนอกรั้วหรือในรั้ว
ร้อยนี้ได้ร้อยละร้อยละ
อ๋อมันอยู่ในรั้วตรงหน้าอ้าว
บอกว่า
เออแค่นั้นแหละ
กูพ้าแล้วไอ้เหี้ยทำไมมีกูกัน
มีแม็กไหมวะ ไอ้เหี้ยกูขอนี่ละ ที่ตีผีเนี่ย แล้วปืนมันอะมันใช้ปืนอะไรวะ เออมึงก็เก็บไว้ดิ ปะ
ไปบอกมังกี้ไว้
บนอู่มีคน บนอู่มี เอาปูก่อนไหม
เออเว้ย
เอาก็มันไม่ใช่ไม่ยากหรอกมึง เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงอยู่ไหนวะ เดินลอดรั้วออกไปเถอะ
มันตายอยู่
โอ้โหยังห่วงกล่องอยู่อีกไอ้เหี้ย กูว่าในนี้แน่ในโพสต์แน่
ไม่จำเป็นหรอกมันไม่หนักขนาดนั้น
อยู่ไหน หลบหลบหลบดิเดี๋ยวดูดิดูดิอยู่ไหนวะ แตกหนึ่งลงมาเร็ว
ไอ้สัตว์แล้วมึงเห็นกูเสกเป็ดเหรอ
โอ้ยไอ้เฮียสะดุ้งผีวู้
แล้วมึงเห็นกูออกเสกเป็ดเหรอวะ
แม็กปืนอยู่ในไหนในฮันนี่ปะ
เอามันก็อย่างซิบแรงวะ
มึงเข้ามาก่อนมามึงเข้ามาก่อนเร็วๆ แตกหมด3ตัว เฮียอ่อนวู้ เฮ้ยมีอีกนี่หว่าเฮ้ย เฮียยังอยู่ว่ะ ไอ้เฮียแม่ง3ตัว แตกหมดแล้ว4ตัว เฮ้ยยังว่ะเฮ้ยแม็กกูหมดด้วยโอ้โห รีบลงมาดิรีบลงมาดิเฮ้ยแม็กกูหมดว่ะ โอ้ยเฮียแม็กหมดแล้วทำไงดีวะพกมึงมีแม็กปะวะ สัตว์12นัดเอาวะ กูแตกเลย ไอ้เหี้ยแม็กมึงทั้งแม็กมันอะกูยิงแต่4ตัว มันเหลือตัวเดียวตัวเปล่ากูยิงมันไม่แตก เหี้ย มึงรีบข้ามมาเหอะโอ้ตรงเดิมเลยของเพื่อนมันแตก3ตัวมันไม่ได้เก็บเลย มึงรีบลงมารีบลงมา